สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อกับเซียนส่องอีกคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพ้อกับเซียนส่องทางบุญนำโชคนี่คือเก่าหั่นละ บ่ไปพ้อกันอยู่ไสนะคะ ต้องมาพ้อกันที่ช่องบุญนำโชคเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะ ก็จะมีที่ดีที่เด็ดมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่ปั๊บทันที หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงแนวทางเลขลาวให้ครบแล้วนะคะ สองคลิปรวมห้าสำนักมื้อนี้จัดลงให้เรียบร้อยนะคะ บาดที่นี่จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามต่อแนวทางรัฐบาลไทยที่บาดที่นี่ วันนี้วันที่ 24 แล้วนะคะ เหลือเวลาอีก 5-6 มื้อเท่านั้นนะคะ จะฮอดเลขรัฐบาลไทยอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ 1 กรกฎาคม 67 ใกล้เข้ามาทุกที่ทุกที่นะคะ เซียนส่องก็มีที่ดีที่เด็ดอยู่ในมือก็ต้องฟ้าวนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่ง เพราะว่าสิได้ฟ้าวไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ ตอนนี้บักเมิดแล้วบูโตงามๆหั่นน่ะ เซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดมาฝากในคลิปนี้ก็คือแนวทางของเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะ งวดนี้สั่งมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ปล่อยแนวทางออกมาฝากมาต้อน FC แฟนช่องแล้ว จังใดเข้ามาแล้วก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนำแน่ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพิ่มกำลังใจให้ทางช่องนะคะ เพิ่มกำลังใจให้คนปล่อยแนวทางนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันนำแน่ว่ามักบ่ ถืกอกถืกใจบ่นะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆ เซียนส่องชอบอ่านนะคะ และกับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เนาะ จะได้บ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะคะ เว้าถึงแนวทางของเจ้ใหญ่นะคะ ก็ต้องยอมรับว่างวดที่ผ่านมานะคะ 16 มิถุนายน 67 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือแนวทางของเจ้ใหญ่เพิ่นหลุดไปนะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่แนวทางตัวเลขนะคะ จะมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะ แต่ว่าที่เซียนส่องเว้ามานี่ก็คืออยากจะบอกว่า เท่าที่เก็บสถิติไว้นะคะ แนวทางของเจ้ใหญ่นี่ จะหลุดไม่เกินงวด คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็จะบ่หลุดโดน แล้วก็จะ เขาเอิ้นว่าหยัง ถ้าได้เข้าก็จะเดินยาวๆนะคะ 2-3 งวดค่อยจะหลุดเทื่อ เปอร์เซ็นต์ที่เข้าหลายกว่าเปอร์เซ็นต์หลุด น่าจับตามองอยู่พอสมควรนะคะ สำหรับเจ้ใหญ่สั่งออก แล้วก็ที่เด็ดของเพิ่นมักแตก 3 ตัวดีๆนะคะ จับตามองให้ดีๆนะคะ สำหรับเลข 3 ตัวของเจ้ใหญ่ที่เพิ่นปล่อยออกมาเนาะ บาดที่นี่มื้อนี้นะคะ เพิ่นกะได้ปล่อยแนวทางตัวเลขนะคะ ตัวที่เพิ่นลงทุนนั่นละ เอามาให้ FC ได้พิจารณาเบิ่งนะคะ หามีคนมักนำว่าซั่น ปล่อยเลข3โตมา2หางแต่ว่าก็มีโตเน้นมาให้อยู่นะคะแล้วก็เลขจับคู่นี่6หางคือเก่าหั่นละอันนี้คือเป็นชุดเต็มนะคะที่เพิ่นลงทุนในงวดนี้นะคะและกับฝากก็บอกว่าเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนถ้ามักเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวมีโค้งสุดท้ายมาบอกมากล่าวมาเน้นให้ว่าจะเป็นโตใดอีกที่หนึ่งพร้อมคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นนะคะ จับตามองให้ดีๆนะคะงวดนี้เจ้ใหญ่สิเอาคืนว่าสั่นป้าดฟังสั่นกันหนาตื่นเต้นอยู่ดิเนาะคุณพ่อคุณแม่เอามาลุ้นกันนะคะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกะ ขอแน่จักหน่อยเถอะ ขอ <laughs> พาคุณพ่อคุณแม่ชมสิ่งที่น่าสนใจจากคู่จากข้าวนะคะสำหรับผู้ใดสนใจในส่วนครีมหน้าใสเนาะผู้ใดอยากรักษาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะอยากสวยอยากงามอยากผิวพรรณผ่องใสกระจ่างใสกะว่ากันไปผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีดีเพราะว่าเพิ่นเอาไปใส่แล้วเพิ่นเนี่ยกลับมาสั่งซ้ำเบิดทุกคนนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะก็สิแม่นใส่ดีตัว มีผู้นึงนะคะเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะต้องเจอแดดนะคะเจอแดดเจอมลพิษนะคะเพิ่นก็เอาไปลองใส่ว่าซั่น หน้าดีขึ้นว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้แต่ละคน ร่วมสิมาใส่นำเพิ่นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกก่อนว่าซั่นหมู่อยู่ใส่ทำงานหั่นนะถ้าเงินเดือนออกก่อนจัดแน่นอนสิ้นเดือนนี้ว่าซั่นแต่ว่าตอนนี้ของผมบ่รอบ่ถ้าว่าซั่นผมสิสั่งอยู่เรื่อยๆเพราะว่าผมอยากรอว่าซั่นเด้เอ้ามันดีปานนั้นบ่ว่าซั่น ดีแล้วเนาะผมปกติผมบ่เคยใส่ครีมว่าซั่นแล้วบัดนี้ด้วยความที่แดดมันแห้งเนาะแดดเมืองไทยมันแห้งแล้วบัดนี้เพิ่นว่าตะกี้กะ แค่ปิดหน้าก็รู้สึกว่าเอาอยู่บัดนี้มันเอาบ่อยู่ว่าซั่นแดดแห้งโพดนะคะหน้าเพิ่นคล้ำแล้วบัดนี้คือจังสิเป็นฝ้าเพิ่นก็เลยอยากเอาไปใส่นะคะเฮ็ดงานหนักก็อยากหล่ออยู่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้ใดอยากหล่ออยากสวยก็ติดต่อมาคุณพ่อคุณแม่ขนาดผู้ชายใช้ยังเห็นผลเลยนะคะเพราะฉะนั้นเฮานี่เป็นแม่ยิ่งนี่อย่าน้อยหน้าเด็ดขาดนะคะความสวยความงามนี่รอบ่ได้เรื่องตัวเลขนี่ค่อยว่ากันไปลุ้นกันแต่ว่าความสวยความงามหรือว่าครีมที่หนูเอามานำเสนอนี่ ลงทุนปุ๊บใช้ปั๊บสวยทันทีนะคะบ่ต้องรอลุ้นคุณพ่อคุณแม่ติดต่อมาหาหนูได้เลยนะคะ 0940292674 นะคะบ่แพงนะคะเป็นราคาหลักร้อยบอกได้เลยว่าราคาของครีมนี่ คุณพ่อคุณแม่ซื้อเลขงวดหนึ่งนี่เหมาหนูได้เป็นล็อตพุ่นนะเว้าง่ายๆโลดนะเนาะอ่ะเข้าสู่แนวทางตัวเลขของเจ้ใหญ่กันดีกว่านะคะเซียนส่องเขียนมาแล้วล่ะ จดตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจังใดเดี๋ยวให้หนูอ่านก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาใจ FC ที่เพิ่นสายตาบ่ค่อยดีเนาะคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นอายุหลายแล้วนะคะ จดตามที่หนูอ่านก่อนละกันนะคะผู้ใดอยากแคปผู้ใดสะดวกแคปคอยแคปอีกที่หนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะประจำงวดวันที่1กรกฎาคม67ปล่อยออกมาให้ FC ได้ชื่นได้ชมได้พิจารณาก่อนนะคะเอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อนว่าสั่น เลข3ตัว2หางนะคะงวดนี้ได้แก่972แล้วก็973ค่ะ972กับ973ให้มา2หางนะคะแต่เจ้ใหญ่เพิ่นเน้นหนักไปที่973คุณพ่อคุณแม่นี่ละเลข3ตัวนี่ละน่าจับตามองนะคะจอบซ่อมให้ดีๆอย่าลืมตัดเลนนำถ้าผู้ใดมักเนาะมักเขาเลขได้ส่วนเลข3ตัวเพิ่นนี่ดีๆนะคะ บาที่นี่เป็นเลข3เลข2ตัวเนาะเลขจับคู่ที่เพิ่นปล่อยออกมานะคะ6หางนะคะก็มี95 97 98 05 07 83ว่าสั่น อีกครั้งหนึ่งนะคะมี95 97 98 05 07 83ค่ะ คือมีโตนี่นอกบัตรที่นี่ โตที่เส้นซองจะจัดในงวดนี้นี่มีพร้อม มันเป็นสีมาตัวนี้เสียบอกคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เจ๊ไงมันก็ปล่อยตัวนี้ออกมา อ่ะมาก็ดีได้เฮกันแน่นอนละถ้ามาตัวนี้อ้าวนี่นะคะ ผู้ใดสะดวกแคปหน้าจอได้เลยคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางเจ้ใหญ่สั่งออกเนาะงวดวันที่1กรกฎาคม67นะคะ ตามนี้เลยนะคะแล้วก็คือจังที่เซียนส่องแจ้งไปนะคะเจ้ใหญ่เพิ่นฝากมาแจ้งหาละถ้าเบิ่งตัวนี้แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเสี่ยงฝันเบิ่งก้อนก็ได้นะคะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเพิ่นจะมาเน้นหนักให้ว่า งวดนี้นะคะ1กรกฎาคม67นะคะเพิ่นจะเน้นตัวใดตัวเน้นก็คือตัวที่เพิ่นลงทุนหนักซื่อๆคุณพ่อคุณแม่แต่ทั้งหมดนี้ที่ปล่อยออกมานะคะเป็นตัวที่เพิ่นลงทุนไปแล้วเด้อจ้ะเพิ่นไปหยิบไปจับลอตเตอรี่แล้วก็ว่าไปนะคะ คัดออกมาตามนี้นะคะโค้งสุดท้ายมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเน้นในชุดนี้บ่หรือว่าจะเป็นตัวอื่นนะคะเพราะว่าเพิ่นก็มีวงในหลายวงเนาะที่เพิ่น ทีมงานเพิ่นอยู่ในนั้นหั่นล่ะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวในเลขชุดนี้หรือเปล่าแล้วก็จะเป็นเน้นตัวใดนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องตามให้เพิ่นเน้นมาจัดการเฮ็ดลงให้แน่นอนนะคะ มักบ่คุณพ่อคุณแม่ชุดนี้ของเจ้ใหญ่สั่งออกนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลข3ตัวหั่นละ จับตามองตัวเน้นพร้อมนะคะงวดนี้เพิ่นเน้นไปที่973นะคะผู้ใดมักอย่าลืมตัดเลนนำเด้อจ้ะเพราะว่าตัวจับคู่เพิ่นเอาจับออกมามันบ่มีเด้ในนั้นตัวใดล่ะ73บ่93เหลือ2หางหั่นล่ะ73กับ93เพิ่นบ่ได้จับเป็นเลขจับคู่มาลองพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะ เอาโอเคเนาะแคปกันแล้วละปวดแขน <laughs> ปวดแขนแล้วนะคะ ลองเบิงนะคะ แล้วก็ที่แรกนะคะว่าจะเฮ็ดแนวทางของคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นปล่อยเลขออกมานะ เลขหน่อยหางอีหลีมีแบบเพิ่นปล่อยมาห้าหางคุณพ่อคุณแม่ เอ้ย สี่หาง ล่างอย่างเดียวว่าซั่น งวดเมื่อกี้ถืกนะคะ ที่จริงเพิ่นเน้นล่าง แต่ว่างวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น ได้ทั้ง 04 ได้ทั้ง 31 บ้า เซียนส่องเห็นโตเลขแล้วมันก็น้อยอยู่ มันน่าสนใจอีหลีนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยว่ารอ ผู้ใดคาคอมเมนต์รอหลายๆนะคะ เซียนส่องจะฟ้าวนำเสนอ ถ้าบ่มีคำว่ารอสิบ่นำเสนอง่ายนะคะ คือสิเก็บไว้อักซื้อผู้เดียวซะบ่ <laughs> คือว่าเป็นตาซังแท้ว่าซั่น FC ว่า เอ้า ก็อยากให้คอมเมนต์มาบอกกันแน่ว่าอยากได้บ่นะคะ อยากได้ไหมแนวทางดีๆนะคะ ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาแจ้งมาเตือนกันนะคะ เซียนส่องจะได้ฟ้าวนะคะ ถ้ามีคนสนใจหลายก็สิได้กระตือรือร้นนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ ลงคลิปนี้เสร็จแล้วก็สิไปจดรายชื่อต่อ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่คุณพ่อคุณแม่ สิว่าสิเร่งให้เพิ่นมื้อนี้ล่ะ ให้มันจบในมื้อนี้เลยนะคะ สำหรับรายชื่อเปิดดวงเนาะ ผู้ใดส่งมาแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเซียนส่อง ถ้าส่งมาทางไลน์แล้วเซียนส่องส่งสติกเกอร์โอเคไป แสดงว่าเรียบร้อย ถูกจดรายชื่อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าเซียนส่องไปกดไลค์ให้นะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำๆมานะคะ มันสิเฮ็ดให้หนูทำงานล่าช้าขึ้น มันสิได้นานไปเปิดหั้นนะ เว้าง่ายๆเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ถ้าจดเสร็จไวก็สิได้ส่งให้เพิ่นไว จะได้ฟ้าวเปิดไวๆ คุณพ่อคุณแม่จะได้เฮงได้หมานไวๆ ซั้นดอก อ่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ผู้ใดสนใจครีมก็โทรมาหรือว่าทักมาเด้อจ้า เดี๋ยวสิกลับไปตอบ สิไปแนะนำให้นะคะ หลังไมค์เลยนะคะ ราคาย่อมเยา ความสวยความงามรอคุณอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ